พูดคุยกันเอา นี่แชมป์ The Influencer ของเราครับหวินหวังครับแนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อวินหวังนะครับ วิศรุตพรโชคธนเสถียรครับ ถ้าใครเจอพอดแคสต์ผมจะบอกว่าผมวินหวังครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยเหรอพี่เนี่ยฮะครับผมแฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
โอ้โหนี่แฟนคลับ
แต่แฟนคลับไปแล้วนะ ครับผม
<laughs> ไปบูธอื่น
อ๋อครับผม
นะครับอ้าวมาในฐานะที่คุณเป็นแชมป์อินฟลูเอนเซอร์
พี่ถามเอ็นวีพี่ถามไอ้ Netflix ก่อนไหมผมกลัวโดนด่าไงอยากบอกว่าทำไมเลือกอะ
เขาไม่ด่าเขาไม่ตาม
ไม่ตามใช่ไหม
ผู้บริหาร Netflix เขาคงไม่บินข้ามอเมริกามาด่าคุณแค่เรื่องไอ้เขียนนี้แล้วมั้ง
ได้ได้ได้
อ้าวทำไมถึงเรื่อง Netflix อ่ะ Netflix
คืออันแรกผมบอกก่อนนะว่า NVIDIA กับ Netflix อะตอนนี้ส่วนตัวผมอะผมมองว่าราคามันก็ขึ้นสูงแล้ว ถ้ามองในแง่ fundamental อะ valuation อะก็น่าจะได้เปรียบน้อย อาจจะ upside เยอะ เอ้ยอาจจะ upside น้อยแต่ว่า downside เยอะ แต่ที่
คุณกำลังชี้นำหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผม safe มาตลอดพี่ ผมไปอบรมกับกลตเลยครับ ผมมีใบ cer ครับ
ครับอ๋อโอเค
ครับผม คืออยากจะบอกว่าที่เลือก Netflix อะครับ มันมี3อันแรกก็คือ อันแรกอะผมว่าเราเข้าใจ Netflix มากกว่า NVIDIA ครับ คือ NVIDIA แน่นอนเราทุกคนรู้แหละว่ามันผลิตชิป แต่คำถามคือ
ครับ
ในอนาคตจะมีใครมาผลิตแข่งกับมันไหม จะมีใครมาผลิตแล้วมันถูกกว่ามันไหม
ฮะ
ถามผมผมเองก็ไม่รู้ แต่ว่าผมรู้ว่า Netflix อะ เราหลาย ๆ คนก็เป็นสมาชิกดูทุกวันแล้วที่ผ่านมา
อ๋อฮะ
มันมี Disney Plus หรือว่าหลาย ๆ เจ้าก็มาเปิดแข่ง
ครับ
แล้วมันก็ยังคงอยู่ได้อะไรประมาณเนี้ย คือผลิตภัณฑ์มันอะเหมือนมันสนองความขี้เกียจของเราอะครับ
อ๋อใช่ใช่
คือเหมือนทุกวันเนี้ยมันมา disrupt ตัวทีวีอะ
ฮะ
ก็เลยประมาณเนี้ยสองเหตุผลว่าเราเข้าใจมันมากกว่า แล้วมันแบบมีความยึดติด
รู้สึกใกล้ตัวจับต้องได้สัมผัสได้เห็นมันอยู่
ใช่ใช่ ผม มองว่าอีกตัวอาจจะยากเกินไปอะไรประมาณนี้ครับ มันคาดเดายากเกินไป
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดจากอินฟลูเอนเซอร์เรานะ
ครับครับ
ไม่ได้ชี้นำนะ
ไม่ชี้
ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไอ้สองตัวนี้ใครดีกว่ากันอะไรนะอันนี้
ผมไม่เคยชี้เลยมือผมกุดอยู่ไหนพี่ไม่เคยชี้อะไรใครเลย
<laughs> โถ เอาประมาณนี้เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักคุณหลายๆคนก็รู้จักแล้วล่ะแต่อันนี้ไหนๆมาเวทีนี้ละ
ประมาณนี้ครับเหตุผลเหตุผล ได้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 
คุณเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาเริ่มเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้และคร่าวๆขอคร่าวๆประมาณ1
ครับผม
นาที
ผมเป็นนักลงทุนประมาณ 10 กว่าปีครับ แล้วก็ถึงจุดหนึ่งก็มาทำช่องนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วพอทำช่องปุ๊บอะผมเห็นประกวดของ e-finance นี่แหละ efinance ไทยนี่แหละ
ครับ The Influencer
ครับ แล้วผมก็เห็นเงินรางวัลมันรวมๆตั้งหลักแสนอะ แล้วคือแบบมันไม่เสียค่าสมัครไง
เออ
แล้วเรื่องอะไรจะไม่ลงอะพี่ถูกไหม อยู่ดีๆก็มีคนเอาตังค์มาให้เราตั้งแสนกว่า อะไรประมาณเนี้ย
คุณมั่นใจเหรอว่าได้ตอนนั้น
แต่ได้จริงๆไม่ถึง
อ่า
หมายถึงรางวัลรวมรางวัลรวมรางวัลรวม
เฮ้ย คุณไปบอก project owner
<laughs> รางวัลรวมรางวัลรวม
ไม่เกี่ยวกับผม อ่ะแล้วทำไมตอนนั้นทำไมตอนนั้นคุณเอ้ยมั่นใจว่าฉันต้องได้อ่ะทำไม
จริงๆผมไม่ได้มั่นใจเลยพี่แต่แค่แบบไหนๆโอกาสมาแล้วอ่ะก็เอาซะหน่อยแต่ที่สำคัญก็คือมาเรียนฟรีอะพี่
เออ อืม เออ ครับ
ผมดูประมาณมันมีทั้งหมด10ไม่9ถึง10วันก็ประมาณ18คลาส
อืม
แล้วบางคลาสในนั้นอ่ะคือก่อนหน้าผมไปมีคอร์สใน
ครับ
Skill เรียนมาก่อน
ฮะ
ผมจะรู้ว่าแต่ละหัวข้ออ่ะค่าคอร์สมันจะเท่าไหร่แล้วพี่เชื่อป่ะบางอันแม่งเขาขายเป็น
เออ
3,000 4,000 10,000ก็มีนะ
แต่
ค่าคอร์สอ่ะ ฟรี
เอ
ฟรี
ออ้าวเผื่อใครสนใจนะเดี๋ยวโครงการ2นะอาจ
ใช่ครับ
จะตามมา
โครงการ2แชมป์เก่าสมัครได้ไหมอยากได้อีกสัก
พอ พอแล้วเถอะคุณนะควรจะไปเป็นเทรนเนอร์ให้เขา
อยาก ได้สักถ้วยนึง
แล้วประมาณนี้นะครับ
ผมก็เลยลงอย่างนี้แหละประมาณนี้
แล้วทำไมถึงสนใจทำไมถึงสนใจจริงๆอ่ะอินฟลูเอนเซอร์เราพูดแต่ละเมื่อเช้าเราเจออินฟลูเอนเซอร์สายออกกำลังกายอย่างหมอเมย์หรือว่าเจออย่างหมอท็อปเรื่องการกินเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วทุกคนบอกเลยเป็น influ ไม่ยากหรอกกินเที่ยวกินเที่ยว นึกออกไหม
อ๋อ
แต่คุณแบบ
อืม
มาเล่นแบบว่าโจทย์ยากที่สุดเลยคือการลงทุนทำไมคุณมาเลือกสายนี้
บอกตรงนะทุกคน influ สายการเงินอ่ะแม่งโดนด่าเยอะสุดเลยเว้ยพูดจริง
ใช่
คือแบบคือในหนึ่ง asset หรือว่าหนึ่งหุ้นน่ะมันจะมีคนชอบกับคนเกลียดพอๆกันอยู่แล้วอ่ะ
ครับ เออ
แล้วเหตุผลของทั้งสองฝั่งอ่ะมันฟังขึ้นทั้งคู่ทั้งคู่เลยพี่
อ๋อเขามีเหตุผลของเขาแต่ละฝั่ง
ใช่ใช่ แต่ตัวผมอ่ะผมทำคอนเทนต์แบบไฟเอาพี่คือผมจะไม่บอกว่าตัวนี้ดีตัวนี้แย่ในอนาคตเพราะว่าผมไม่รู้
ครับ อ่าฮะ อืมอ่าฮะ เออ
ผมบอกแค่มันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้แล้วพื้นฐานกับธุรกิจมันเป็นยังไง
ครับ อืม
แต่ต่อให้ผมทำอย่างนี้นะพี่ผมก็โดนอยู่ดี
ฮะ อืม
แต่สิ่งที่ผมเลือกทำอ่ะเพราะว่าคือผมเป็นนักลงทุนมา10กว่าปีอะพี่แล้วแบบเรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดตรงเนี้ยแต่เราก็บอกตรงๆว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดอ่ะมันก็เท่าที่เรารู้มันมีสิ่งอื่นๆที่เราไม่รู้อีกเยอะเลย
ครับ ครับ
และผมฝากบอกนะทุกคนคือ ทุกๆสื่อการเงินทุกๆช่องทุกๆอินฟูที่เราเห็นกันในปัจจุบันเนี้ยผมจะแนะนำบอกทุกคลิปว่าอย่าดูแค่คลิปเดียวอย่าดูแค่ช่องเดียวอย่าดูแค่สื่อเดียว
ฮะ อืม
ให้ดูหลายๆสื่อแล้วเอามาซ้ำอยู่ในหัวว่าเราให้น้ำหนักทางไหนมากกว่าแล้วก็ประมวลผลแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเอง
อ๋อ อืม อืม
เพราะผมเชื่อว่าแขกทุกคนมาเนี้ยไม่ว่าเวทีไหนหรือว่าเวทีไหนอ่ะ
ครับ
เขาพูดตลอดว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่ทุกคนจะคอยย้ำเตือน
อย่าเชื่อใครแค่คนเดียว
จ้า
เชื่อตัวเองก่อนตัดสินใจตัวเองก่อน
เมื่อกี้หมอท็อปก็บอกเรื่องเงินเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นจงศึกษาความรู้ให้เยอะที่สุดถ้าคิดจะลงทุนเนาะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีผลต่อภายภาคหน้าในอนาคตแล้วจะทำให้เขาเรียกไงไปถึงเป้าหมายได้ยาก
ครับ ครับครับ อาจจะล้มระหว่างทางก่อนพี่
ประมาณนั้น เออนะฮะ
อาจจะแบบ all in แล้วก็ระเบิดตุ้ม
เออประมาณนั้นแล้วหลังจากที่คุณได้แชมป์อะ เป็นไงแนวคิดการลงทุนอ่ะอย่างเอาเดี๋ยวเล่าก่อนเล่าก่อนเป็นแชมป์
ครับ
The Influencer กับหลังเป็นแชมป์ The Influencer ต่างกันไหม
ต่างครับ
อ่ะก่อนเป็นยังไง
ก่อนเนี่ยผมยังไม่มีเงิน
ครับ
80,000 ครับ แต่พอเป็นแชมป์ปุ๊บผมก็ได้เงินมา80,000อยู่ในแบงค์
เป็นปุ๋ยไปแล้วมั้ง 80,000ตอนเนี้ย
นะครับ ยัง
เอายังอยู่ฮะ
อยู่ใน Pop Mart เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเมื่อกี้ไปเข้ามานะครับ
<laughs> เออนะฮะเอาก่อนหน้านี้เอาถ้าไม่นับเรื่องเงิน แนวทางการทำอินฟลูเอนเซอร์ของคุณอะมันเป็นยังไงพอแล้วคร่าวๆเลยได้ไหม
จริงๆอะจุดเริ่มต้นผมไม่ได้อยากจะได้ค่า ad YouTube ได้สปอนเซอร์ยังไงเลยนะพี่คือ
เออ ฮะ
ผมลงทุนมา 7-8 ปีอะแล้วผมรู้สึกเหมือนจะหมดไฟพี่
ครับ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าแบบจะเอายังไงดีให้เรามีกำลังใจในการลงทุนต่อเพราะผมบอกก่อนว่าผมสาย
อืม
fundamental ผมจะคล้ายๆพี่กวีกับดร.นิเวศที่มาวันนี้
ครับ อืมอ่าฮะ
จะลงทุนพื้นฐานก่อนทำให้มันต้องศึกษาเยอะ
อืม
และผมรู้สึกเหมือนจะหมดไฟทีก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวเองกลับมามีไฟ
ครับ
ทีเนี้ยก่อนเป็นนักลงทุนอ่ะผมเป็นนักร้องกลางคืนมาก่อนพี่
อืม
จริงๆผมจับไมค์ขึ้นเวทีมานานแล้วนะแต่ไม่เคยมีสาระขนาดนี้มาก่อน
นะฮะ
นะครับ
เฮ้ยเพลงก็มีสาระ
โอ้ขอบคุณครับ
โอเค
ผมก็เลยคิดว่าก็เอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาผนวกกับงานเดิมที่เราทำอ่ะ
ครับ อ่า
มันก็เลยออกมาเป็นช่องแล้วพอผมออกคลิปแรกพี่ผมก็รู้สึกเลยว่ามันแบบ
อืม
คนดูยังไม่เยอะหรอกแต่เรารู้สึกว่าเรากลับมามีไฟอ่ะมันกลายเป็นว่าผมอ่านหุ้นหนึ่งครั้งอ่ะผมได้ความรู้ในการลงทุนด้วย
อืม
ผมได้ความรู้เอาไปเล่าให้คนตามช่องฟังด้วย
เออ
คือมันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแต่ตอนนี้3แล้วเพราะผมได้มา
อืม
80,000 จาก efinanceThai ขอบคุณด้วยนะครับ
เฮ้ยผม ไม่ต้องมาผายมือทางผมผมไม่ใช่คนจ่าย
แล้วก็เช่นเดิมมันอยู่ที่Pop Mart ครึ่งหนึ่งครับผม
<laughs> แล้วคลิปแรกจำได้ไหมทำเรื่องอะไร
ทำเรื่องลงทุนทิวลิปมั้ง
มีไหม
คือในประวัติศาสตร์พี่ประมาณสักผมว่าหลักร้อยปีมันจะมีฟองสบู่ทิวลิปมันจะคล้ายๆฟองสบู่ทองคำเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วอะ
ถ้าใครดูหนังเรื่อง Wall Street ไมเคิลดักลาส
yes
โอ้โหทันกันไหมวะ <laughs> ผมดูหนัง
yes พี่เกิดทันใช่ไหม อ๋อขอบคุณครับ
ผมก็เลยรู้จาก
ดูใน Netflix หรือเปล่า
เมเจอร์
หรือว่าใช้ MGen
ผมดูเมเจอร์
อ๋อครับผมสุดยอดครับผมจะเอาให้ได้อย่างพี่
เป็นไง มัน มีการพูดถึงทิวลิปเน่ทิวลิปอ่ะใช่ว่าอ่ะแล้วคุณได้ข้อมูลมายังไงตอนหาทิวลิปตอนนั้นฟองสบู่ทิวลิป
ผมเอามาจากหนังสือพี่หนังสือเล่มนั้นชื่อว่า The Random Walk on Wall Street
อืม
จำได้อยู่เป็นแปลไทยนะ
ครับ
มันจะบอกว่าการมีความเสี่ยงในการลงทุนอะไรที่นักลงทุนเราไม่รู้บ้าง
ครับ
อันนี้สามารถโน้ตได้นะผมว่าเล่มนี้ก็ใช้ได้มือใหม่ผมแนะนำให้อ่าน
เออ ครับ
แล้วเล่มนี้ดร.นิเวศก็เคยแนะนำให้อ่านเหมือนกันผมจำได้อยู่แกเคยพูดใน
เออ
Money Talk
ครับ
ครับมีแปลไทยครับมีแปลไทย
อืม เออนะไปตามหาเอาไปตามหาเอา
ครับ C1 ก็เข้าสปอนเซอร์ได้นะครับคิโนคุนิยะนายอินได้หมดเลย
นี่ มันก็ขายของขายของเก่ง
นะครับ ครับผมเป็นไง
นะฮะ
ปีหน้าเอาผมมาอีกไหม
ได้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 ประมาณนี้อ้าวแล้วทุกวันนี้หลังจากตั้งแต่ก่อนเป็นก่อนได้แชมป์หลังได้แชมป์กี่คลิปแล้วเนี่ยพอนับไหมกี่คอนเทนต์ละ
สุดยอดครับ โอ้ยพี่ ถ้ารวมคลิปสั้นคลิปยาวอะหลักพันพี่แต่ถ้าคลิปยาวผมว่าน่าจะ200
หลักร้อยไหม หลักพันเลยเหรอ
300อะคิดว่านะ
มีอะไรมีคลิปไหนที่แบบว่าเฮ้ยอันเนี้ย โคตรดีเลยโคตรดีโคตรอยากนำเสนอเลยอะไรประมาณนี้มีไหม
อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งลงคลิปสัมภาษณ์พี่มี่ไปครับ คือผมตามพี่
เซียนมี่นะที่ว่านะ
ใช่ คือผมตามเซียนมี่มา10 กว่าปีอ่ะผมก็เลยกลายเป็นคนแบบนี้
ครับ เดี๋ยวคุณ <laughs> แบบนี้ได้ยังไงเอา
เป็นตลกที่ลงทุนได้นิดหน่อย
อ๋อได้
แต่มันเป็นเกียรติผมมากพี่คือแบบ
ครับ
คือผมทำช่องมาปีครึ่งอ่ะ
ฮะ
ปีหนึ่งกับ9 เดือนมั้ง
ครับ
คือผมได้โอกาสเยอะมากเลยพี่
อืม
efinance ก็หนึ่งในนั้น
ครับ
แล้วที่ผ่านมาพี่มี่พี่เม้ง
ครับ
ขออนุญาตเอ่ยชื่ออาจารย์ประภาสเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะ
เออ ครับ สาย VI พูดง่ายๆเถอะถ้าใครลงทุน VI จะรู้จักกัน
เอ้ยมีพี่วชิรเมษฐ์ด้วยนะเขาก็เชิญมาออก
เออพี่ฮะ
พี่กันมาออกช่องผมได้ครับ เดี๋ยวติดต่อไปพี่
<laughs> เออได้
คือพี่ๆหลายคนน่ะให้โอกาสผมมากๆครับแล้วเมื่อกี้ก่อนพี่กวีจะกลับผมก็ชวนคือพี่กวีเขาเห็นคลิปผมนะพี่
ครับ ฮะ เออ
คือผมเจอแกงานเมื่อวานน่ะแกก็บอกว่าเห็นผ่านตาโอ้โหผมแบบรู้สึกโคตรดีใจอ่ะ
ครับ เป็นไง โอ้โหนี่เหมือนอีกหนึ่งไอดอลของเราประมาณอย่างนั้น
แต่ผมบอกงี้จริงๆนะคือหุ้นทุกตัวที่ผมทำอ่ะผมทำเฉพาะตัวที่ผมรู้นะ
ครับ ครับ อืม
ตัวไหนที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่กล้าทำเพราะผมกลัวทำผิด
เออ ครับ
แค่นี้ก็โดนด่ามากพอแล้ว
อืมนะฮะ
นะครับผมก็เลยบอกว่าตัวไหนไม่รู้อ่ะก็ตามช่องพี่กวีเอาแล้วกันไม่งั้นก็ตามช่อง
อืม
efinance ก็ได้
งั้นแสดงว่า
<laughs> ของครบเหมือนกัน
คุณค่อนข้างจะชื่นชอบในเซียนมี่ ที่ว่าชิน <laughs> ผมจำ
ชินธราพงศ์ครับเดี๋ยวตีตายมันทำกับพ่อผมอย่างนี้ได้ไง
ชินธาราพงศ์ <laughs> โอ้ยยังเป็นพ่อละ
คนเราเนาะ
คุณประทับใจอะไรคุณประทับใจอะไรเซียนมี่แล้วคุณได้แนวคิดอะไรจากเซียนมี่มาใช้กับของคุณมั่ง
ถ้าพี่ๆตามประวัตินะครับพี่ๆจะรู้ใช่ไหมว่าเซียนมี่เขาเป็นวินมอไซค์มาก่อนแล้วสุดท้ายเขาก็มีอิสรภาพทางการเงิน
อืม เออ
คือในวันนั้นนะพี่ในวันที่ผมรู้จักเซียนมี่วันนั้นผมเป็นนักร้องกลางคืนนะ
เอาเหรอฮะ
ผมยังไม่รู้เรื่องการเงินเลยผมยังไม่รู้
แล้วเขาไปเจอคุณได้ไงเขาไปเจอที่คุณกับคุณในที่อาโคจรอย่างนั้นได้ไง
ผมยัง อ๋อไม่อย่าไปว่ากันครับเดี๋ยวเซียนมี่เขาไม่มาออกช่องผมอีก คืออย่างนี้พี่คือในวันนั้นนะผมยังไม่รู้จักเลยนะว่าหุ้นมันมีวิธีไหนบ้างอะ
ครับ อืม
แล้วผมมานั่งดูอะคือถ้าพ่อหนุ่มใส่แว่นวินมอไซค์คนนี้เขามีอิสรภาพทางการเงินได้อะเฮ้ยกูก็น่าจะได้นะ
เออ เออ
กูก็นักร้องกลางคืนกับวินมอไซค์มันก็พอๆกันนะ
เออ ก็อย่าไปอย่างนั้นเดี๋ยวก็เป็นหนึ่งอาชีพที่มันเราเป็นจากเดิมอาชีพหาเช้ากินค่ำ
รู้สึกอย่างนี้นะ หาค่ำกินเช้าหาค่ำกินเช้า
ใช้คำนี้อะไรก็ว่ากันไปละนะฮะแต่มองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่เราจะเป็นอิสรภาพทางการเงินได้
คนนี้คน
ผ่านตลาดทุนผ่านตลาดหุ้นอย่างนี้ถูกไหมถูกไหมถ้าพูดเป็นทางการนะ
ใช่คน คือมีคนทำได้ผมก็น่าจะทำได้นะ
เออ
คือมันเป็นจุดตั้งต้นมาจากตรงนั้นนะพี่ผมก็เลยแบบเริ่มรู้จักคนอื่นดร.นิเวศพี่กวีอะไรแบบเนี้ยลามมาเรื่อยๆจนถึงวันเนี้ย
อืม เออ อืม อ๋อ
คือวันเนี้ยผมก็ วันที่ผมเริ่มอ่านหนังสือการเงินแรกๆอ่ะคือผมไม่คิดเลยนะว่าวันเนี้ยผ่านมา10
ครับ
ปีผมจะยืนบนเวทีเนี้ย
เออ
อันนี้ไม่คิด
อาจจะมีอนาคตอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ
อนาคตอาจจะเข้าไปข้างใน
<laughs> ก็ไม่รู้
ฮัลโหล
อะไรบ้าๆก็บ้าว่าไป
อะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ย
เออนะฮะนี่คือความประทับใจของเซียนมี่มีอีกไหมมี VI คนไหนอีกไหม
VI คนไหนอีกไหม
มีอีกไหมอ่ะดรนิเวศอ่ะเพราะว่าคุณก็ตามดรนิเวศอยู่ประทับใจอะไรดรนิเวศ
ดร.
เชื่อว่าทุกคนเป็นถ้าจะเป็นปรมาจารย์ของทุกคนแล้วล่ะ
นิเวศ ดร.นิเวศคือพระประธานของผมนะครับ
โอ้โห อ่ะ
คือมันมีสองเล่มใช่ไหมที่แกดังๆอ่ะก็คือตีแตก
ครับ ฮะ ครับ
กับอีกเล่มก็คือ ลงอะไรวะ ก้าวอย่างมั่นใจที่มันรวมรอบ10 ปีของแกอะ
อืม
เออ
คุณได้อะไรจากเนี่ยสองเล่มนี้ พอสรุปสั้นๆสักมีเวลาผมให้1 นาทีสรุปสั้นๆสองเล่มนี้ภายในฐานะคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์
คือเวลาซื้อหุ้นหรือซื้อ asset นะครับหลายๆ คนจะมองว่าเราซื้อเพื่อขายต่อใช่ไหม
เออ
แล้วเราก็ทีเนี้ยมันจะเกิดความโลภพี่พอเกิดความโลภปุ๊บมันจะเป็น
ครับ
bias ว่า
อืม
เราอยากจะซื้อราคานี้แต่เราซื้อไม่ได้อะถ้างั้นเอาซะหน่อยแล้วกันไหนๆมันจะขึ้นแล้วอย่างเงี้ย
อืม นะฮะ อืม
แต่คอนเซปต์หลักๆอะผมว่า VI ทุกคนก็น่าจะพูดแบบนี้ก็คือให้ลงทุนเหมือนธุรกิจจริงอะผมก็เลยกลายเป็นว่าเวลาจะดูตัวไหนอะ
ครับ
ผมจะดูก่อนว่าธุรกิจนี้ผมเข้าใจไหมสำคัญมากเลยนะพี่
อืม อ่า
คือถ้าลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจอะ
อืม
ยังไงระยะยาวผมว่ามันก็ไม่ work
อันตรายอัน
และที่สำคัญก็คือ
จะว่าอันตรายก็ใช่
ระหว่างทางในการถือเราในสิ่งที่เราไม่เข้าใจอ่ะ
ครับ
ผมว่าเรานอนไม่หลับตอนกลางคืนพี่
อืม
แล้วต่อให้คุณจะได้เด้งนะ แต่คุณเครียดและเป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยและเป็น panic attack เนี่ย
ครับ เออ อ่า
ผมว่าไม่คุ้ม ถึงได้กำไรมาก็จ่ายค่าหมออยู่ดี
อืม
มันก็ไม่ค่อยคุ้ม
งั้นแสดงว่าวันนี้ทุกวันนี้ สิ่งที่อยู่ในพอร์ตคุณทำให้คุณหลับสนิท
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังทำให้คุณหลับสนิทอยู่
ทุกตัวที่ผมถือคือผมอยากจะเป็นเจ้าของมันอยู่แล้วอะ
อืม
ใช่ แล้วผมก็รู้สึกดีว่า
อ่ะ
โอ้ย อันนี้บริษัทกู อันนี้ก็ของกู
เออกี่หุ้นกี่หุ้น
อันนี้ก็ของกู e-finance มีหุ้นไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มียังไม่ขายยังไม่ขาย
อ๋อไม่มีอ่ะ อ๋อโอเคครับ IPO เมื่อไหร่บอกผมนะ
ยังไม่มาหาชน
เดี๋ยวจะเชิญมาออกช่อง
ซื้อจริงเหอะซื้อให้จริงเหอะ
<laughs> เดี๋ยวทำรีวิวในช่อง
เอาอันนี้พูดถึงภาพรวมๆการลงทุน ไม่อยากจะไปแตะหุ้นไทยมากอ่อนไหว
แต่ก็ได้
เอ้ยไม่เป็นไร
พอดี
ผมแตะหุ้นนอกแหละเพราะหุ้นนอกผมเชื่อว่าผู้บริหารเขาไม่บินมาตบกระโหลกคุณหรอก
จริง เข้าใจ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 
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
เข้าใจเข้าใจ
เออ ถ้าให้คุณมองนอกจากไอ้ Netflix ตัวเนี้ยตอนเนี้ยคุณเล็งๆตัวไหนอยู่สำหรับหุ้นนอก
อย่างนี้พี่ผมจะอธิบายอย่างนี้
เออ
ช่วงนี้เทรนด์ AI มาแรงใช่ไหม Data Center อะ
อ่า อ่ะ
ผมฟังทุกคนในวันนี้ทุกคนพูด Data Center กับ
ครับ
AI
ใช่
คำถามพี่
ฮะ
ตัวไหนชนะกันแน่
เออผมก็ไม่รู้นะ
พี่จำยุค .com ได้ไหมอันนี้ผมไม่ได้อิง valuation นะ ผมอิงแค่ business model นะ
อ่า
คือยุค .com อ่ะทุกคนก็
ครับ
.com ใช่ไหมแค่ .com หุ้นก็ขึ้นแล้วอ่ะ
ใช่ ฮะ
ถามว่าวันเนี้ย รอดมาจากวันนั้นอ่ะกี่ตัว ผมนึกออกตัวเดียว
โอ้
Amazon
อืม
กับ Microsoft
ครับ แล้วทุกวันเนี้ยแล้วคุณเล็งเล็งยังไงไว้
คือถ้าเทรนด์มันมาพี่
ครับ
มันเหมือนกับว่าทุกคนกำลังมาทางเนี้ย แล้วทุกบริษัทก็ลง CAPEX
นะฮะ
เดี๋ยวเดือนหน้า ผมจะลงพวกหุ้น Mag 7 แหละ ผมทำคลิปดองอยู่หลายตัวไปตามได้
อืม อ่าฮะ ครับ
มันเลยรู้สึกว่ามันน่าจะยากพี่ ผมคุยกับเซียนมี่กับพี่กวีมาครับ
ครับ
เขาแนะนำมาผมก็เห็นด้วยว่า สุดท้ายสิ่งเหล่านี้
ฮะ
ถ้า AI มันจะ adopt ใช้กับชีวิตประจำวันได้จริง ๆอ่ะ
ครับ
มันควรจะเป็น commodity
อื
commodity หมายความว่าอะไร
ม
หมายความว่ามีความเป็นสินค้าโภคภัณฑ์
อ่า
สินค้าโภคภัณฑ์คืออะไร
ฮะ
คือตัดราคา
อ่า
คือตัดราคา
เดี๋ยวผมกำลังโยงอยู่ว่ามันโดนตัวไหนวะ
โดนทุกตัว
กำลังโยงตึ๊ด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 สมองกำลังประมวลอยู่
โดนทุกตัว โดนทุกตัวที่เปิดในเทรดแมนอะโดนทุกตัว
อืมโอ้โห
คืออย่างนี้พี่
ครับ
ถ้าเป็น commodity แล้วมันต้องตัดราคา
ครับ
หมายความว่า margin หรือว่ากำไรอ่ะ
อืม
มันจะได้เท่าที่เราคิดเอาไว้ไหมอ่ะ
อืม
ผมไม่รู้อนาคต ผมว่าก็จริง ๆ ไม่มีใครรู้อนาคตจริงๆหรอกนะครับ คือถ้าได้ดีก็ดีไป ถ้าเป็นตัวที่ชนะจริง ๆ มันก็กินรวบใช่ไหมแต่คำถามคือเรารู้ไหมอะว่าตัวไหนอะ
ครับ เออมันก็ไม่มีใครรู้
เรารู้เรารู้ไหมว่าแชมป์ในวันเนี้ย
อืม
มันจะเป็นแชมป์ต่อไปในอีก 10 ปีข้างหน้า
อืม
ยกเว้นแชมป์ The Influencer ขอบคุณครับ
ไม่ต้องไปพูดนอกเรื่องสิ เอาในเรื่องก่อน
ทีนี้อีกไอเดียหนึ่งผมว่าง่ายกว่า
เออ
มันจะมีธุรกิจบางธุรกิจพี่ที่มัน
ครับ
ที่เรียกได้ว่าผูกขาดหรือว่าเรารู้จักมันเป็นอย่างดีอะ
เดี๋ยวขึ้นดอกจันไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นเรื่องความเห็นส่วนตัว
non financial advice นะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน
ครับผม
ในนี้เป็นมุมมองของวินหวัง
มันจะมีบางธุรกิจที่เรารู้กันอยู่แล้ว เราใช้มันทุกวันอยู่แล้ว เราตื่นมาก็เจอมันก่อนนอนเราก็เจอมัน
ครับ เออ
ผมไม่อยากเจาะมากกว่านี้
อ่า
แต่คือในเมื่อถ้าเทรนด์ AI มันมาจริงๆอ่ะ
ครับ
และสุดท้ายถ้ามัน adopt ใช้จริงๆอ่ะ
ฮะ
มันอาจจะเป็น commodity ถามว่าคล้ายๆอะไรเห็นภาพง่ายๆก็คือไฟฟ้า
เออ
ผมว่าไฟฟ้า100 ปีที่แล้วอ่ะแพงกว่านี้
เออ
ถ้าไม่รวมเงินเฟ้อ
เออ
มันจะมีราคาที่ถูกกว่านี้ แล้วหลายบริษัทที่เป็นเจ้าใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ
เขาจะเอา AI มา adopt ใช้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นท่าบังคับ
อืม
มันเป็นไปได้ว่าด้วยราคาที่ถูกลงในอนาคต ถ้ามันแข่งกันเองอ่ะแล้วมันกลายเป็น commodity อ่ะ
ฮะ
หมายความว่าเขาเอาสิ่งนั้นอ่ะมา adopt ใช้ทำให้ต้นทุนมันลดลง
อืม อ่า
พี่เห็นใช่ไหมว่าเขา lay off คนค่อนข้างเยอะอะ
ใช่
พอต้นทุนมันลดลงอย่างเงี้ย
ครับ
หมายความว่าอะไรลง bottom line ปุ๊บกำไรมันมากขึ้น
อืม
ต่อให้เขาขายคนเท่าเดิมแต่ต้นทุนลดกำไรมันก็มากขึ้นในอนาคต
เออ
ผมว่าอันเนี้ยเป็นเกมที่ง่ายกว่า
อ่ะลองไป
จิ้ม AI ผมว่าโอกาสถูกกับผิดอ่ะอาจจะมากกว่าเราจิ้มตัวที่เรารู้อยู่แล้ว แต่เขาเอา AI มาใช้
อ๋อ
ผมว่าเรามองผู้เอา AI มาใช้อ่ะมองง่ายกว่าคนที่ผลิต AI ให้เขาใช้
ตอนนี้คุณมองไปถึงบรรดา user ที่เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกยังไงนะ เหมือน AI อ่ะผลิตก็ผลิตไป มันก็ไปแข่งกันไปเถอะ
Yes
แต่ถ้าใครเริ่มเอา AI เข้ามา adapt ใช้ปรับใช้เนี่ย คุณเริ่มมองพวกนี้มากขึ้นละ
มีนะพี่เอาจริง ๆ มีนะ
มีและมันใช้กันทุกองค์กรแหละ แต่ใช้มากใช้น้อยแล้วไปใช้ให้มันเกิดประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
มันมี
ถูกไหม
โอ้ยผมไม่อยากพูด
ก็ไม่ต้องพูด
มัน
<laughs> ไม่อยากพูดไม่ต้องพูด
พี่เอาจริง ๆ นะเอาจริงๆนะ
ฮะ
ในไทยกับอเมริกา
ครับ
มีคนเอามาใช้แล้วมันมี efficiency มากขึ้นนะ
อ่า
อันนี้ผมเคยคุยกับพี่เม้งแกเคยมาออกในช่องผม
ครับ
แกก็พูดประมาณนี้ผมเห็นด้วย
พี่เม้งสมาคมนักลงทุนสมาคมลง
ใช่ นักลงทุนประเทศไทย
เออนักลงทุนประเทศไทย
ครับ
โอ้หลายสมาคมจัดผมจำไม่ได้ขออภัย
เข้าใจเข้าใจ ทุกวันนี้มีสมาคมเกิดขึ้นทุกๆไตรมาส
อืม
ครับ
นะฮะ
efin จะเปิดสมาคมยังครับ
พอแล้วฮะ
อ๋อโอเคครับพี่
เอาแค่เว็บเพจก่อน
อ๋อได้ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
มีเสริมอะไรอีกไหมสำหรับหุ้นที่คุณตอนนี้ที่คุณสแกนไว้ เวลาจะหมดละ
ต่ออีกสัก10 นาทีได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเราแจกของ
โอ้พี่ นี่เวทีแรกผมนะจะไม่ปั้นผมหน่อยเหรอเอาจริง
เมื่อวานยังออกไปออกงานอยู่เลยอย่ามาอย่ามา
อยากบอกอย่างนี้พี่คือในยุคนี้
นะฮะ ครับ
มันดีแหละลงทุนมัน global ใช่ไหมมันมีหุ้นโลกแล้วเราก็ซื้อง่ายขึ้น
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยบางทีเราเสพสื่อนู้นสื่อนี้บอกว่าอันนั้นจะไปอันนั้นอันนั้นจะไปอันเนี้ย
อืมอืมฮะ
บางทีเรางงนะพี่
เออ
คือทุกคนบอกว่าอันนี้จะบูหมดเลยอะแล้วก็แห่ไปตรงนั้นหมดเลยอะ
ฮะ ครับ
ผมว่าข้อมูลมัน overload แล้วมันเยอะเกินไป
อืม
ทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าอะไรก็ดูน่าสนใจไปหมดเลยอะ
ครับ
แล้วเราเข้าทุกตัวที่เขาบอกว่าน่าเข้าอะ
เออ
ถามว่ารู้จริงๆสักกี่ตัว
เออส่วนใหญ่ก็เข้าตามนี่แหละตามกระแสตามเทรนด์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือผมว่า guest ทุกคนที่มาพูดอ่ะเขาจะบอกว่าลงทุนอันดับแรกต้องลงทุนในตัวเองก่อน
อืม
ส่วนตัวผมอ่ะผมมีอีกคำหนึ่งที่ดีกว่านี้
ครับ ฮะ
ผมว่าต้องรู้จักตัวเองก่อน
เออ
ว่าเราเป็นใครเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนเรารู้จัก
ครับ
sector อะไรดีกว่า
อืม
เขามีคำกล่าวตลกๆนะพี่ก็คือเขาจะบอกว่าคนที่จบหมออ่ะจะชอบซื้อหุ้นพลังงาน
ครับ ฮะ ทำไมอ่ะ
คนที่จบพลังงานจะชอบซื้อหุ้นโรงพยาบาล
เออเหรอเอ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 อ
ปีเตอร์ลินปีเตอร์ลินปีเตอร์ลิน เขาบอกว่าเพราะลงทุนในสิ่งที่ไม่รู้เรื่องอ่ะเราสบายใจกว่า เพราะเราอยู่ในอุตสาหกรรมอ่ะเรารู้ปัญหาไง
เออเรารู้เรารู้เรารู้เราเข้าใจ
แม่งก็จะดูแบบโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไปหมดอ่ะ
ใช่ เออ
มันเป็น bias
ครับ ประมาณนี้
ผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าเราต้องรู้จักตัวเองครับก่อนจะซื้อหุ้นต้องซื้อกระจกก่อนครับผมจะได้รู้จักตัวเอง
ครับ ทุก
นะครับ
นะเอา
มีหุ้นกระจกไหมหุ้นไทยมีขายกระจกไหม
สุดท้าย มีไหมมีไหมอาซาฮีป่ะ
ผมไม่ยอมให้จบหรอก
ทันไหมทันไหม
ผมไม่ยอมให้จบหรอกเลยที่แรกผมอะ
ผมจบคำถามสุดท้ายในฐา
พี่เป็ดโอ้ย
<laughs> คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเนี่ยคุณในฐานะคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากบอกอะไรสำหรับคนที่กำลังคิดว่าเอ้ยช่องทางเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสายการลงทุนนะสุขภาพนะท่องเที่ยวนะกินนะอะไรก็ตามคุณอยากจะฝากอะไรเขาสักนิดหนึ่ง
ผมยืนนะอันนี้สำคัญนะ
อ่ะฮะได้
คืออินฟลูเอนเซอร์ครับมันเหมือนหุ้น tech พี่
ผมต้องยืนตามไหม
นั่งไว้นั่งไว้ผมจะเฉิดฉาย
<laughs>
ผมจะเฉิดฉายสวัสดี YouTube ด้วยครับ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเอาลง YouTube
ไม่ได้เปิดกล้อง
อ้าว คืออินฟลูเอนเซอร์มันเหมือนหุ้น tech พี่ผมว่าเดี๋ยวนี้
ครับ
เราสามารถเปิดเพจใครจะเปิดเพจก็ได้ใครจะเปิดคลิปก็ได้
ครับ อืม
ไม่งั้นนักร้องกลางคืนก็คง
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ทำไม่ได้ถูกไหม อินฟลูมันเหมือนหุ้น tech คือก่อนที่มันจะสร้างรายได้อะ
ครับ
เวลาเกิดแพลตฟอร์มขึ้นมา
ฮะ
Facebook Google Amazon น่ะ
ฮะ
Duolingo ที่ดังๆช่วงเนี้ย
ครับ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันต้อง adopt user อ่ะมันต้องเอาคนมาใช้เยอะๆอ่ะถูกไหมแล้วมันก็จะลงทุนไปเยอะๆขาดทุนไปเยอะๆอ่ะพอถึงจุดหนึ่งอ่ะถ้ามัน work จริงๆถ้ามีคนมาใช้มันจริงๆแล้วมันหารายได้ได้อ่ะมันก็จะขึ้นฝั่งแล้วมันก็จะเป็นกำไรถูกไหมอันเนี้ยธรรมชาติหุ้น tech ผมว่า influ แม่งเหมือนกันพี่
เหมือนยังไงฮะ
คือมันจะมีจุดหนึ่งที่เราทำคลิปไปแบบไร้ความหวังอ่ะ
เออ
เราทำคลิปไปเรื่อยๆลงไปทุกอาทิตย์
ยอดไม่มายอดไม่ขึ้นไม่มีคนดูเออ
เราไม่รู้ว่าจะหารายได้ยังไงวิวแค่นี้และ ad YouTube จะเข้ายังไง
เออ
ปิดหน้าจอเวลาไปเลย
เอา
เราไม่รู้ว่า ad YouTube จะเข้ายังไง
ให้ 15 วิ
แล้วเราก็ไม่มีความหวังพี่ แต่ว่า ผมแนะนำว่าเราต้องลองผิดลองถูกคืออย่าเพิ่งบอกให้ปิดทำไมขยายกว่าเดิมวะ
ครับ <laughs> เอาอยู่
คือเราลงไปเรื่อยๆพี่ trial and error ไปเรื่อยๆ
ครับ ฮะ
อย่าเพิ่งไปหวังรายได้ตั้งแต่แรกพี่
ครับ
หวังว่าคอนเทนต์ที่เราทำอ่ะมันจะตอบโจทย์กลุ่มคนดูมากน้อยแค่ไหน ผมว่าดีกว่า
อืม
อย่างของผมอ่ะ ผมว่า 12 เดือนพี่ 1 ปีอ่ะ
ครับ
กว่าจะมีฐานคนดูที่ผมรู้ว่ากลุ่มคนประมาณเนี้ย น่าจะเป็นคนดูผม
อืม เออ
นะครับ สุดยอดมีทดเวลาด้วยขอบคุณครับ
ให้เวลากับมันใช่ไหมไม่ใช่ไม่ให้เวลานี้ให้เวลากับงานคอนเทนต์คุณให้เวลากับสิ่งที่คุณทุ่มเทอันนี้ถูกไหม
ใช่ แล้วผมอยากบอกว่าทำคอนเทนต์อะลงไป 20 คลิปอะผมจะ work สักคลิปหนึ่งแล้วมันจะเป็นไวรัล
อืม
แล้วพอเป็นไวรัลมันจะสร้างฐาน subscribe ใหม่
เออ
อันนี้คือแพลตฟอร์มสีแดง
อันนี้คุณพยายามจะเอาชนะอัลกอริทึมอยู่
นะครับ ผมก็เถียงกับมันทุกทีอะไม่เคยชนะมาเลยว่ะ
อย่างนั้นไหม <laughs>
พอผมเถียงกับมันหน่อยมันก็ให้ผมติดเหลือง
เออเออประมาณนั้นประมาณคุณจะท้าทายระบบไง
มัน ดีนะเราอยู่ประเทศไทยอยู่อเมริกานี่ผมไม่น่ารอดนะ
เออ <laughs> ประมาณนี้ครบถ้วนนะไม่ครบหรอก
ไม่ครบ
เพราะบนมาบนเวทีนี้ไม่เคยครบ
ปีหน้า
ใครอยากจะพูดคุย
เอาผมมาพูดต่อนะผมยังเหลือเรื่องบอกอยู่นะ
โอเควินหวังนะมีเป็นล้านเลยเดี๋ยวพี่ไปติดตามเพจด้วยนะ นั่ง
ทุกคนครับ
กันอยู่ตามเพจหรือยัง
ทุกคนครับ
อ่ะ ทำไมฮะ
ขอฝากพรจากอาม่ามาให้ทุกคนครับมี3พยางค์ครับทุกคน
อ่ะ
เฮงเฮงเฮงขอบคุณครับ
เอ อโอเค